ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ จะพูดถึงเรื่องการ ผิดศีลข้อที่หนึ่ง มาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง สิ่งข้อหนึ่งที่ บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สมาทานกันอยู่เสมอนั่นก็คือ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โดยมีคำแปลว่า ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท เว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองและใช้ให้ผู้อื่นฆ่า ทีนี้อาตมาภาพจะมาพูดถึงเรื่องการผิดศีลข้อที่หนึ่ง คือการฆ่าสัตว์การทำร้ายสัตว์การเบียดเบียนสัตว์การขังสัตว์โดยวิธีต่างๆให้สัตว์ได้รับทุกข์ทรมาน ก็จะมีผลกรรม ตามดังนี้นั่นก็คือในประการแรก ผลที่การผิดศีลข้อที่หนึ่งก็คือจะทำให้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เป็นคนขี้โรคหรือว่าเป็นโรคเรื้อรังเป็นโรคที่รักษาไม่หาย รักษาและยุ่งยาก ในประการที่สองก็ จะพบกับอุบัติเหตุบ่อยๆหรือว่าอาจมีอุปฆาตกรรมคือการตัดรอน ทำให้ตายก่อน อายุไข ในประการที่สามก็ทำให้พิกลพิการมีร่างกายไม่สมส่วนไม่สมประกอบ มีร่างกายที่ไม่ได้ดูน่ามอง ในประการที่สี่ก็คือ เมื่อเกิดใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นคนกำพร้าพ่อกำพร้าแม่หรือว่า โดนคนใกล้ชิด ฆ่า รวมทั้ง พ่อแม่พี่น้อง ก็จะถูกฆ่า ในประการที่ห้าก็คือทำให้อายุสั้น ตายอย่างทรมาน ในประการที่หกก็คืออัปรักษ์เป็นคนมี ปมด้อยในเรื่องของร่างกาย วิธีการที่จะทำให้สบายใจแต่ว่า ไม่สามารถที่จะไปลบล้างกรรมได้แต่ว่าทำให้สบายใจได้นั่นก็คือ เราจะต้องพยายามที่จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทำร้ายสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่แกล้งหรือว่าไม่กักขังสัตว์ และนอกจากนั้นถ้ามีโอกาสก็ไถ่ชีวิตสัตว์ ถือว่าปล่อยปลาลงในแม่น้ำธรรมชาติหรือว่าในเขตอภัยทาน หรือไม่ก็ ไปบริจาคยาทั้งแผน โบราณและ แผนปัจจุบัน ตามโรงพยาบาลต่างๆที่เขารับบริจาค สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราได้ มีผลบุญผลกุศลทำให้สุขภาพแข็งแรงได้ แต่ว่าเรื่องของการทำกรรมเมื่อเราทำไปแล้ว กรรมนั้นเราจะต้องรับฉะนั้น เราไม่ผิดศีลข้อที่หนึ่งเสียเลยดีฝ่าก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและ ไม่ใช่ให้ให้ผู้อื่นฆ่ารวมทั้ง กักขังหน่วงเหนี่ยวทรมาน ทำให้สัตว์ได้รับทุกข์ทรมานนั่นเอง อาตมาภาพขออวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเถิดเจริญพร